มาหนุ่มนี่โอ้ลาบซ่าสองคนผัวเมียซ่าเกิ่งกิโลอ่ะนั่งกินกันวันค่ำแต่ก่อนนี้พิษกันบ่อยมากนะฮะเลิกกันเป็นสองสามเตื้อแต่สุดท้ายก็ไปไหนบันรอดปิ๊กมาอย่างเงี้ยแต่สวัสดีเจ้าทุกๆคนนะเจ้าวันนี้คู่รักต่างวัยนะเจ้าก็ได้มาปะกับพี่น้องกันแหมนะเจ้าวันนี้นะเจ้าเราจะเอาป้าทำมากินข้าวในเรื่องของอาหารเนี่ยผู้สูงอายุเขาจะต้องดูแลดีๆเป็นพิเศษหนึ่งอาหารจะต้องดีมีประโยชน์สองอาหารจะต้องมีความสะอาดและก็ปลอดภัยและสามจะต้องรสไม่หวานไม่มันและก็ไม่เค็มสิ่งเหล่านี้ที่เราได้อู้จ๋าไปเนี่ยเออมันจะมีผลต่อสุขภาพของผู้สูงอายุทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายโดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายนะเจ้าวันนี้ก็มาดูนะคะว่าเขาจะมีอาหารอย่างพ่องมีข้าวมีต้มมะนอยและมีปลาทูทอดพร้อมทั้งมีมะม่วงนะเจ้ามะม่วงสุกเนาะเป็นอาหารเช้าโดยเฉพาะผู้สูงอายุเปิ้นคือเน้นในเรื่องของกินปลาเป็นหลักและผักเป็นยานะปอเนาะหิวหรือยัง หิวแล้ววันนี้จะกินคนเดียวก็ว่าจะอย่างไรได้ก่อกินคนเดียวบ่ได้ตะกาต้องป้อนอยู่เนาะอ่าต้องป้อนเปิ้นเพราะกินคนเดียวนะคะข้อนิ้วนี่บอกค่อยแข็งแรงกินไปปุ๊บเดียวเหี่ยเบอะเหี่ยเบอะก็คือเลอะเทอะเนาะตึงปากตึงเสื้อนะเจ้าต้มมะนอยใส่หมูสับใส่เต้าหู้เต้าหู้นี่จะเละละพร้อมทั้งมีปลาทูปลาทูแม่กลอง <laughs> หน้างอคอหักตัวใหญ่ๆนะคะหน้างอคอหักล้างมือแล้วนะเจ้าจะได้เอาปลาทูให้คุณพ่ออ้าวนะฮะจำไว้ว่าจะไม่หวานจะไม่มันจะไม่เค็มอร่อยก่ออร่อยกดไลค์ก่อนเอออร่อยแต่แต่อ่าข้าวเกาะเต็มจานเนี่ยเต็มถ้วยนะหมดก็บางเตื้อก็หมดบางเตื้อก็บ่หมดนะฮะมีขนมจีบตัวนะเจ้าไปกัดเจ้าแต่เจ้าได้ขนมจีบขนมจีบจากน้องก้อยคนงาม <laughs> แม่กันขนมจีบซาลาเปาเดี๋ยวก็จะแบ่งให้เป็นกินนะมะนอยหรือบวบภาคกลางเป็นฮ้องว่าบวบตังเหนือตังบ้านเฮาเป็นฮ้องมะนอย <laughs> กี่ข้าวลำจะเริ่มตุยเหมาะตุยแล้วจะดูแลยากอย่างที่เจ้าได้อู้นำเรียนเบื้องต้นว่าผู้สูงอายุเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยจะต้องคัดสรรหรือว่าสรรหาให้เปิ้นเอาอย่างดีที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่เพื่อที่เปิ้นจะได้เสริมสร้างร่างกายของเปิ้นสร้างภูมิต้านทานต่อไปแหมในวันนี้อายุมันเยอะนะมันก็จะถดถอยไปเนาะความเสื่อมจะเข้ามาแทนความอ่อนแอก็จะเกิดขึ้นมาจำเป็นต้องได้ดูแลกันเนี่ยเจ้าห่างกันสิบหกปีแต่ก่อนเปิ้นดูแลเฮาปัจจุบันนี้เฮาได้ดูแลเปิ้นเจ้าก็ดูแลสุขภาพเจ้าเหมือนกันช่วงนี้โควิดไม่ได้ไปฟิตเนสของนาร่าบอดี้ฟิตเนสถ้าเปิ้นเปิดไปได้ก็ควรจะไปเพื่อให้ร่างกายเฮาแข็งแรงมีภูมิต้านทานแล้วก็จะได้อยู่ดูแลเปิ้นเนาะลำกอลำกอเอาป่าเนาะป่ากับมะนอย แน่จะเอาหมดเกาะเนี่ย เอาปลาเห็นหน่อย ปลานี่ตึงเหมาะสำหรับคนเฒ่าเนาะ ปลานะคะ แต่ก่อนเมื่อหนุ่มนี่นะสองคนผัวเมียเนี่ยเจ้า กินลาบกินซ่ากัน อยากให้กินลาบก่อ <laughs> บ่กินละ ซ่าเหรอ บ่กินแล้วนะคะ บ่กินมาได้อ๋อตั้งแต่อายุหกสิบห้าอย่างเนี้ยเนาะ เนาะ ตั้งแต่แก่ตัว โรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ย นี่ยังมากินละ เคี้ยวบ่มีกะ <laughs> เหงือกจ๋าฟันลากรน่ะ เนี่ย เนี่ย เนาะ มันหนุ่มนี่โอ้ ลาบซ่า สองคนผัวเมียซ่าเกิ่งกิโลอ่ะ นั่งกินกันวันค่ำเนอะ ลาบก็เกิ่งกิโล วันค่ำเหมือนกันนะเจ้า แต่ก่อนนั้นวัวควาย โอ้ กินกันหมดอ่ะ เจ้าก็มาหยุดเนื้อสัตว์ใหญ่เนื้อควายนี่ได้ประมาณสิบปี ตอนนี้พยายามมากินปลาไขมันมันหมันนักด้วยวัยของเฮาตัวร่างกายเฮาคนเฒ่าคนสูงวัยเนี่ย ถ้ามีไขมันนักก็บ่ดีแหมเมาะ อย่างป้อเนี่ยภาวะสมองไข้ตีบไขมันก็ไม่เยอะ ม่วนกินข้าวลำ เอาน้ำแกงหน่อยเนาะ นี่น้ำแกงเด้อ เปิ้นจะรู้เลยอะว่าอันไหนที่เจ้าทำหรืออันไหนที่เจ้าซื้อมา ถ้าเจ้าซื้อมารสชาติมันจะแปลกเนาะ คือมันจะเข้มข้น อ่า มันจะเผ็ด มันจะมัน มันจะเค็มนะ มันจะนักไปประมาณนี้ รสจัดหน่อย รสเข้มหน่อย จะรู้เลยว่าอันนี้ซื้อมาแก เนี่ย ก็จะว่าเลย แต่ถ้าเจ้าทำเนี่ยจะจืด จืดแต่ลำเนอะ ลำก็ เออ จืดแต่ลำ ถ้าลำก็กดไลค์แตะๆ เออ <laughs> มาลำมาได้ เพราะเขาเป็นคนทำ <laughs> เดี๋ยวมีไผทำฮื้อเนาะ <laughs> อู้ไปสัพเพเหระ จวนกันคุยไปนะ คุยกันไป อู้จากันไป อย่างน้อยจะได้มาง่อม จะได้บ่เบื่อกัน ถามว่าเห็นกู้อย่างเงี้ย โอ้ เปิ้นดูมีความสุข มีอะไรอย่าง ถามว่าผิดกันก็ผิดกันเหมือนกันนะเจ้า แต่ก่อนนี้ผิดกันบ่อยมากนะฮะ เลิกกันเป็นสองสามเตื้อ แต่สุดท้ายก็ไปไหนบัดรอด ปิ๊กมาอย่างเงี้ย แต่เนาะ ปิ๊กมาอย่างเงี้ย ได้มาดูแลกัน อย่างที่เปิ้นว่ากู้กรรมกู้เวรน่ะ มันตึงมาป้นกันนะฮะ จำเป็นได้ดูแลกันอย่างเงี้ยเจ้า หมู่เฮาครอบครัวเฮากับเชื่อว่าคนร่ำคนรวยเนาะ ก็ดูแลกันไปอย่างเงี้ยเจ้า ต้องมาดูแลสุขภาพร่วมกัน ดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องร่วมกัน อย่างน้อยมันจะได้บ่เจ็บบ่ป่วย ถึงแม้เราจะป่วยอยู่แล้ว แต่ความป่วยเขาก็บ่เพิ่มขึ้น นอกจากความป่วยมันจะคงที่หรือความป่วยหายไปจากร่างกายของเรา เราจะต้องมีอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ออกกำลังกายนะ อู้เรื่องออกกำลังกาย เจ้าก็มีนะเจ้าออกกำลังกายเพราะทำทุกวัน แต่ยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะคะ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เราสู่ให้กับทุกๆท่านดู ว่างๆเดี๋ยวเราจะลองทำคลิป อันนี้กินข้าวก่อน <laughs> จะเอาหมดก่อนเนี่ย แค่จะลำเตะ <laughs> เอาหมดเลยเนาะ เอากินจนหมดเลยนะ ถ้วย สุดยอด เก่ง เยี่ยม แข็งแรง กล้ามดิ ยกกล้าม <laughs> แข็งแรง เดี๋ยวจะเอาขนมจีบให้แหอันเพราะกินข้าวเยอะเพื่อขนมจีบไว้เป็นอาหารว่างนะภาคบ่ายต่อไปเนาะขนมจีบเขาก็ต้องแบ่งนะเจ้าคือเป็นอันเป็นชิ้นอิ่มได้เดี๋ยวไปขำคอ โต๊ะอาหารสั่งพิเศษโต๊ะหมุนได้นี่อันเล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 นหมุนอาหารไปนะอาหารหมดแล้วต่อไปจะเป็นผลไม้โต๊ะหมุนหน่อย <laughs> โต๊ะหมุนก็ อือว่ะ อันนี้โต๊ะหมุนแล้วเด้อเออจะเอาอะไรอย่างอ่ะ จะเอาอะไรอย่างว่ามา มะม่วงกะโอ้จะเอามะม่วงอ่ะโต๊ะหมุนมาเอามะม่วงมาให้พ่อตัวเด้ออ้าว อืม เป็นไงพ่องรสชาติ หวานก่อ เหมาะก่อโอ้เหมาะว่ะมะม่วงนี่ก็พอดีพี่สาวเพิ่นมาแอวเนาะคุณครูป้อมแต่เจ้าโอ้บ้านเปิ้นมะม่วงออกเต็มฮะเปิ้นปลูกผักไม้ใส่เครือนักเดี๋ยวถ้าว่างเขาไปแอวเนาะแอวแล้วก็ถ่ายมาให้ทุกๆท่านได้ดูได้ชมอันนี้เอามะม่วงมาให้คือน้องเขยป้อธรรมมีศักดิ์เป็นน้องเขยนะคะครอบครัวญาติพี่น้องเฮาก็จะฮ้องป้อธรรมว่าเขยลุงนะแฮมอันปอบอมันหวานมันหวานโอเค สำหรับอาหารเช้านี้ก็คงจะประมาณนี้เดี๋ยวเอาน้ำฮื้อน้ำกับช้อนนี่อย่างต้องเอาช้อนมาถ้าเอาน้ำฮื้อกินจะอี้สำลักเจ้าหรือว่าแกนถ้ากินเป็นจ้อนอย่างแควนน้อยแต่ก็ยังอมอยู่ถ้าเป็นพวกน้ำเป็นพวกของเหลวนะเปิ้นจะอมเปิ้นจะมากลืนแต่ถ้าเป็นข้าวปลาอาหารเนี่ยเปิ้นเคี้ยวๆแล้วเปิ้นกลืนนะเจ้าก็ไปปรึกษาหมอหมอบอกว่าเป็นพฤติกรรมของเปิ้นเพราะเปิ้นชอบอมน้ำลายนะอมน้ำลายเสร็จก็ลวดมาอมน้ำอมอะไรอย่างเนี่ยเลยมีกระโถนไว้ให้ตลอดเจ้าก็เลยต้องเอาจ้อนมาตักน้ำให้กินนะก็ก้อยกินไป อ่าแฮมกำบ่บ่ เอาแฮมก่อ เอาแฮม อ่าชื่นใจละ อ่า สำหรับเรื่องอาหารการกินของป้อธรรมในมื้อวันนี้ก็คงจะเอามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ก่อนนะเจ้าก็เน้นเรื่องของปลาเป็นหลักผักเป็นยามีผลไม้แล้วก็พวกนมพวกอาหารเสริมนั่นหรออันนั้นเขาจะไปกินตอนช่วงกลางวันถ้าจะได้กินอย่างใดเดี๋ยวจะถ่ายนำเสนอทำคลิปนะคะเอามาให้ทุกๆท่านได้ดูได้พอได้ก่อยนะคะตอนนี้เราก็มาร่วมจิตร่วมใจเป็นกำลังใจให้กับคนที่เปิ้นได้ดูแลผู้สูงอายุมีคู่รักผู้สูงอายุบอกว่าจะได้เมียสูงอายุได้ผัวสูงอายุเราก็จะต้องรักกันและก็ดูแลกันไปนะเจ้าก้อยพอก้อยกอยกันไปดูแลกันไปจะบ่ทิ้งบอกว่าคู่รักต่างวัยของเฮาเนาะถ้าท่านใดจะมีอะอย่างข้อเสนอแนะหรือว่าคอมเมนต์มาอะอย่างอะอย่างเนาะว่าอยากให้คู่รักต่างวัยเฮาเนี่ยทำคลิปอะอย่างห้องถือว่าเฮามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังนะเจ้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตลาไปก่อนก่อนจะลาก็ขอฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อช่องเฮาตัวคอมเมนต์ให้เฮาตัวดูช่องเฮาตัวเป็นกำลังใจ คือคู่รักต่างวัยเฮาตัวนะเจ้า ท้ายสุดนี้ก็จะเชิญทุกๆคนนะเจ้า มารวมใจห่างไกลลดโรค บริโภคสุขภาพ มิตรภาพ ภาคี สุขภาพดีทุกกลุ่มวัยนะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้